สวยทั้งตอนเช้าแล้วก็สวยทั้งตอนกลางคืนเลย เมื่อกี้ผมได้มีโอกาสถ่ายตอนช่วงเย็นก็สวยไปอีกแบบ แล้วก็กลางคืนก็มีการเปิดไฟของพระจันทร์ด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองมาถ่ายรูปกัน
ฟรีใช่ไหมคะเข้าชมฟรี
ฟรีครับผมก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงมาได้ตั้งแต่เช้าเลยครับ
อ่า โอเคอ่ะอ่ะของเราบ้าง
ครับ
ขนม
มัน mass
เห็นว่าแบบขายจนขายหมด
เออ
กินเลยยัง
หน้าร้านจนแบบว่า
ทุกวันวันละสามสี่
โอ้ยสุด
อันนี้
ร้อยอ่ะ
สุดสุดสุด
อันนี้อันนี้เขา เอฟ ซี ตัวจริง
เรดเวลเวทอ่ะ
ๆ สุดยอด โอ้
เออ
รู้ชื่อรถด้วย
อ่า
เห็นไหมล่ะ
ครับผมก็ดีใจล่าสุดเมื่อเช้านั่งดูก็มีคนแบบถ่ายรถขนมากระลองแล้วแล้วบอกให้เขาจอดเออผมก็เลยบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งจอดนะ มันอยู่บนทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยก็ขับไปก่อนครับผม <laughs> ครับดีใจมากๆที่ทุกคนสนใจนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองทานจริงๆ เพราะว่าเออทุกคนหลังบ้านคือตั้งใจทำมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆหรือว่าน้องๆฝ่ายผลิตเองก็ทุกคนตอนนี้คือ อย่างที่บอกคือเปิด โอ ที ไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วอะก็ก็ก็ทุกคนเต็มที่มากๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ลองชิมลองทานกันครับ แล้วก็อย่างหน้าร้านเองเนี้ยเราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าจัดการให้ดีที่สุด เพราะว่าเราตั้งรับไม่ทันจริงๆ
เออ
เพราะว่าวันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งก็คือคนเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้ทำเราพวกเราเตรียมการเตรียมการไม่ทันนะครับ ก็เลยมีการแบบสนับสนุนเต็มที่ช่วยกันเต็มที่ทั้งทีมหลังบ้านและทีมหน้าบ้านครับตอนนี้
เรียกว่าขาดตลาดกลายเป็นของขาดตลาดอ่ะ
ใช่ครับผลิตไม่ทันผลิตไม่ทันเลย เพราะว่าออเดอร์มันมาแบบว่าไม่ได้คาดคิดไม่ได้ forecast มาก่อนนะครับ ก็ก็พยายามเต็มที่อย่างที่บอกว่าทุกคนก็อย่างทีมพี่ผลิตเนี่ยผมรู้สึกเห็นใจมากๆ เพราะว่าเขาต้องทำงานดึกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามที่จะช่วยมาผลิตแล้วก็ให้ทุกคนได้ทานกันครับ
มี plan ไว้ไหมว่าแบบงั้นต้องเพิ่มปริมาณยังไงดีให้มันเพียงพอต่อผู้แบบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยวิน
ครับก็พยายาม plan ในอนาคตมากกว่าครับในการที่เราผลิตเพิ่ม แล้วก็คือ process มันค่อนข้างกว้างมากมันไม่สามารถผลิตวันนี้แล้วพรุ่งนี้สามารถเพิ่มได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีการมันต้องมีการบ่มของตัวมาการองอย่างมาการองที่คนทานเนี่ยครับก็จะมีบ่มถึงสามถึงห้าวันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมี period ของมันเพราะการที่เราจะเพิ่มออเดอร์ขึ้นมาเนี่ยคือเราจะต้อง forecast ค่อนข้างนานเหมือนกัน แล้วก็มีการสั่งวัตถุดิบขึ้นมาอีกบางบางชนิดก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการสั่งเนี่ยครับ
เออ
เราคิดไหมว่ามันจะ mass ขนาดนี้
ขนาดนี้
โอ้ไม่คิดเลย
โดยผู้ใช้จริงอ่ะ
ไม่คิดเลยครับไม่เคยไม่ไม่เคยคิดเลยครับ
อ่าผู้ใช้จริงกันอ่ะ
คือทีมงานพวกเราทุกคนนะครับ เราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็พยายามทำเขาเรียกว่าตัวผลิตภัณฑ์ให้ดีที่สุดให้ตอบโจทย์ ทุกคนมากที่สุดให้ทุกคนรู้สึกว่ามันอร่อยนั่นคือโจทย์ของเราแล้วก็อยากให้ทุกคนทานแล้วมีความสุขแค่นั้นเองครับ แต่ว่าพอทุกคนทานแล้วยิ่งชอบยิ่งบอกต่ออะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นเป็นรางวัลของพวกเราที่เหนื่อยแล้วก็เต็มที่มาทั้งหมดครับ
มีลูกค้าบ่นๆมาแบบเราต้องตอบเขายังไงบ้างอ่ะคนที่เขาแบบเอ้ยต้องรอต้องรออะไรแบบเนี้ย
ครับพวกโอ้เต็มเลยครับตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งรับสายเอง ทีมแอดมินบอกว่าตอบไม่ทันแล้วไลน์แตกมากอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็เปิดโอเพิ่มเหมือนเดิม ก็คือเรียกให้คนที่เป็นทีมแอดมินเงี้ยครับตอบให้หมดอะไรเงี้ยเพราะปกติคือเขาจะสลับกะกัน วันนี้เขาหยุดอีกวันหนึ่งคนหนึ่งตอบอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้คือลุมเลยหลายคนมากนะครับในการช่วยกันตอบไลน์แล้วก็พยายามที่จะทำออเดอร์ให้เร็วที่สุดตามที่ทุกคนต้องการครับ
ทีมงานไม่มีใครเป็นลมเป็นแล้งไปใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วฮะ
กันแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขา
ตอนนี้ยี่สิบสามครับยี่สิบสามสาขาใช่แล้วก็มีสาขาที่ต่างจังหวัดด้วยอย่างเชียงใหม่เราก็เพิ่งไปเปิดมานะครับหรือว่าอยุธยานะครับแล้วก็มีพัทยาด้วยครับผมฝากด้วย
ขาย ขายดีขนาดนี้แสดงว่าโอกาสที่จะเปิดสาขาเพิ่มก็มีมีไหมคะวิน
มีครับก็เราอยู่ใน plan ที่เราเปิดสาขาเรื่อยๆเลยทั้งปีนะครับเราก็มี road map เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วทั้งปีนะครับว่าจะเปิดที่ไหนบ้างแต่ที่แน่นอนคือภายในปีนี้ผมจะไปให้ครบสี่ภาคให้ได้
อ๋อ
อ่า
นะครับเพื่อเพื่อจะได้ให้ทุกคนได้ทานกันนะครับ
วินสี่ภาคแล้วนะตอนเนี้ยใช่ไหมจะเป็นวินสี่ภาคใช่ไหมคะ
<laughs> วินสี่ภาคเหรอเรียกว่าสุรีสี่ภาคดีกว่า
อ่าอ่า อ่า
อย่างอย่างช่วงแรกๆเขาไม่เข้าใจว่าเฮ้ยราคาสูงแต่พอลองกินแล้วมันมัน
ครับ
อร่อย
ปึ้งมันอร่อย
ครับอย่างที่ผมอธิบายมาโดยตลอด <laughs> ก็คือเราไม่ได้อยากจะขายราคาสูงนะครับแต่ว่าด้วยเอ่อ ingredient ของเขาด้วย costing ของเขาที่ทำมามันสูงมากจริงๆแล้วทุกวันนี้คือราคาของวัตถุดิบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตเอยหรือว่าเนยขึ้นหมดเลยนะครับแต่ว่าเราไม่ขึ้นราคาเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัว
คืนนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะขอเชิญทุกท่านอยู่ร่วมฟังดนตรีสนุกๆจากดีเจของเราค่ะที่จะมาสร้างบรรยากาศสบายๆให้ทุกท่านได้ผ่อนคลาย
เอ่อตัว margin ของเราไม่ได้เยอะเลยนะครับในการทำของตรงนี้ครับแต่ว่าเราแค่อยากจะทำของให้ดีที่สุดออกมาให้ทุกคนได้ทานแค่นั้นเองครับ
แล้วก็เพลิดเพลินไปตลอดทั้งคืน
พี่วินกินทุกวันอย่างนี้แบบ
ไม่ว่าจะเป็น
น้ำนงน้ำหนัก
เรื่องเดินชม
แบบ
มีไหมมีผลไหม
ผลงานถ่ายรูปนั่งพักใต้แสงจันทร์นะคะต้องขอให้ทุกท่านมีช่วงเวลาที่ดีไปพร้อมๆกันค่ะก่อนจากกันในวันนี้นะคะขอทิ้งท้ายไว้สำหรับงาน KAWS Holiday Thailand ค่ะ
คุมฮะคือถ้าถ้าวันไหนเราชิมอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามไม่กินข้าวเลย เราก็คือจะงดข้าววันนั้นแล้วก็ชิมอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็จะชิมแบบ ชิ้นเล็กๆพออะไรเงี้ย
จะจัดถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะคะขอความกรุณาทุกท่านที่ได้เก็บภาพความประทับใจในวันนี้หรือท่านที่มาเยี่ยมเยือนในวันอื่นๆค่ะอย่าลืมแชร์ความรู้สึกของท่านผ่านแฮชแท็ก
แล้วให้เรารู้ว่าโอเคแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าวิธีการชิมเนี่ยคือจริงๆชิมหลายคนมากนะครับเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากยึดตัวเราเองว่าที่อร่อยอยากให้ เป็นเสียงส่วนใหญ่มากกว่าครับ
อย่างตอนนี้มัน
นะคะก็คือ KAWS KAWS Holiday All
mass ถึงขั้นคนอยาก สมัครงานด้วยแล้ว
<laughs> เห็นแล้ว
Rights Reserved แล้วก็ Central Embassy ค่ะ
ยินดีครับยินดีส่งเรซูเม่เข้ามาได้ครับ
Ladies and gentlemen, the night's not over yet.
ก่อนหน้า นี้ก็หายากเหลือเกิน
Our D J is now ready to take us to a more relaxed, fun vibe.
<laughs> ส่งเรซูเม่เข้ามาได้ ครับผมก็เออมี
So feel free to stay, enjoy the music, and walk around, take in the atmosphere.
ทีม เอชอาร์ ที่คอยดูแลอยู่ครับผมก็ จะมีการ pre-screen แล้วก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยครับตอนนี้เราเปิด รับหลายตำแหน่ง
Before we wrap up, just a quick reminder, KAWS Holiday Thailand is open until May the twenty-fifth, right here.
เหมือนกัน ครับ ขอบคุณ มากครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ